ขี่ไดโนเสาร์
เฮ้ย คุมด้วยนะเว้ยเลี้ยวด้วยนะเว้ย
โอ้โห
ถึงมันขี่ได้ตั้งหลายตัวได้บุญ
เดี๋ยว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 
เขาไม่ขี่หลายระวังไดโนเสาร์ระวังรถลูกข่อยสิโดนไดโนเสาร์ได้มันย่าน
ไข่ป๊อป
ครับหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
ไข่แตก
หยุดก่อนหยุดก่อนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ไปดิไปดิไปดิ ไปดิ ไป
ไดโนเสาร์ เฮ้ย ไดโนเสาร์มันขยับได้ข้าวหอม ข้าวหอมไดโนเสาร์มันขยับได้
กินกูละ
อืม
มันไม่กัดหรอกเอง
ไม่ของฟองบอ วิ่งเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เชียวเรียกไม่ไปฉุดจังเลยยิ่งเร็วขนาดไม่ไปฉุดจัง อะไร
ไดโนเสาร์มันโผล่หัวออกมาแล้ว
ดูทาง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 
นั่นไดโนเสาร์มันโผล่ออกมาแล้ว
กลัวไหมแบบนี้ กลัวไหม กลัวไหม ไก่
อืม
จับดีจับดี
เสียงอะไรเสียงอะไร
เอาไว้เพียวทองกลัว
จับข้างนี้ด้วย
อืม มาแล้วไดโนเสาร์จะกัดแล้ว
จับไว้จับก่อน
อ้าวหนูทำ อ้าน้อยไปกินของด้วยเต่าไม่อ้าเลย
อะไรนะคะ
นั่นไง
เป็นเฉาไม่ปากอ้าเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห วนอีกหนึ่งรอบ
กลับไปหาแม่กลับไปหาแม่
แต่รอบนี้ให้พี่หอมขับไหม
ฮะ
พอแล้วเลี้ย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 วมันตกโอ้ย
ฉันมานะ มา แม่กลับไปหาแม่กันเถอะ แม่อยู่นู่นแล้วบุ
เอาวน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  วนก่อนเดี๋ยวคราวนี้พี่หอมขับไหม
หนูอยากขับอีกอ่ะหนูอยากขับก่อน
เดี๋ยวจะ ให้พี่ขวัญขับได้ไหมไอ้น้องก่อนพี่ขวัญขับก่อนเนาะ
ไอพี่ ยาโปรแกรม พี่ตบ
ตกตกตกมันต
โปรแกรม
<laughs>
ก